อู้ ทำไมที่นี่มันร้อนจังเนี่ย อู้มีแต่ทะเลทราย เอ้ยมีมีดอยู่ตรงนั้นนี่ เดี๋ยวจะลุกก่อน ลุกก่อน เฮ้ย จะเอามีดมา เฮ้ย มีกระบอกเล็กตรงนั้นต้นหนึ่งเฮ้ยเจ้า อะไรแอบมาด้านหลังเนี่ยอ่ะ แล้วเงียบๆ ก็โอเคตอนนี้ไม่น่าเงียบแล้วแหละ
แม่เรียกเหรอ
ใช่
แม่บอกว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ เรียบร้อยจัดการเรียบร้อย โหลดต่อไปอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้ย แก อย่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ โอเค เอาตามตรงนี่สมรอบมาจากเสื้อสมนะชื่อช่องว่า สุริรัตน์เจริญสุขนะ ยังมีคลิปแค่คลิปเดียวอยู่เลยโอเคจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะบายเมียว